ก็ที่พระอาจารย์บอกว่า ถ้าเรารู้ว่าไม่ดีมันเป็นของสกปรกของที่เหม็นเนี่ยมันเป็นของร้อนนะ เราไปเก็บไว้ในใจทำไม ใช่ไหม ถ้าเราเห็นมันเป็นสิ่งที่มันไม่ดี ทุกอย่างบ้านเรายังเก็บให้สะอาดเลยและห้องน้ำยังล้างให้สะอาดจัดระเบียบให้เรียบร้อยก็เหมือนการเก็บใจ จัดให้อยู่ในร่องในรอยอะไรที่ไม่ดีที่มันใช้ไม่ได้ก็ทิ้งไปซะ เอาไว้ในบ้านทำไมเนี่ยของใช้ไม่ได้แล้วอะนั่นคือการเห็นโทษ
เห็นทุกข์เห็นโทษมัน
แล้วก็เห็นว่าอารมณ์น่ะมันไม่ดีสัจจะความว่าสัจจะคือความเกิดดับเนี่ยความเป็นจริงเนี่ยมันปรากฏอยู่ทุกเวลา ก็ที่พระอาจารย์บอกว่าให้ตั้งอยู่ในกายในเวทนาจิตธรรมก็ได้เพราะว่าถ้ามันมีเครื่องรู้อยู่เนี่ยมันก็จะสลัดภายนอกเพราะว่ามันมาอยู่กับสิ่งนี้ไงก็คืออยู่ในกุศล ก็คืออยู่ในตัวเองก็ได้อยู่ในอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ แต่ว่าวิธีที่มันจะทำได้เร็วแล้วก็ขายได้เร็วเนี่ย มันอยู่ที่การฝึกของเรา ใช่ไหมถ้าเราไม่เคยฝึกมันก็ขายได้ช้า ถ้าโยมพี่ประเมินดูถ้าโยมพี่ปฏิบัติมาเนี่ย มันก็จะสลัดอารมณ์ได้เร็ว ในที่สุดมันกระทบมันไม่ถึงใจ มันจะไม่เข้าเลยนะมันรับสัมผัสทุกอย่างนะ แต่สุขทุกข์เฉยๆเนี่ยมันก็จะไม่สร้างภพสร้างชาติ นะพอมันไม่สร้างชาติมันไม่เกิดตัวตัณหาอุปทาน ไม่เกิดความยึด มันก็มีการสัมผัสกระทบหมด ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอริยเจ้าเนี่ยท่านอยู่ในโลกปุถุชนอยู่ในโลกสมมุติท่านก็สัมผัสถูกต้องหมด แต่ท่านไม่เหมือนเราคือท่านไม่มีอุปทาน พอไม่มีอุปทานยึดในอารมณ์ไม่มีภพ ท่านตัด คือดับ
ขอเสริมพระอาจารย์ที่พระอาจารย์บอกว่าให้สังเกตลมของเรา ว่า
นั่นแหละ
มันร้อนมันเร็วมันอะไร
นั่นแหละ นั่นคือลมมันจะไปเปลี่ยนลมธรรมชาติเราจะเปลี่ยนไปตามอารมณ์ ลมโกรธ อย่างหนึ่งลมพอใจอย่างหนึ่งลมเกลียดอย่างหนึ่ง ลมชอบอย่างหนึ่ง เห็นไหมเวลาเราอารมณ์ที่ไปตามความรู้สึกของกิเลสนะลมมันจะเปลี่ยน เดี๋ยวสั้นบ้างเดี๋ยวหายใจเร็วบ้างเดี๋ยวหยาบบ้างเดี๋ยวละเอียดบ้าง เดี๋ยวสบายถ้าลมสบายมันจะเบาหายใจเข้าออกจะเบา คือให้กลับมาอยู่ที่ฐานของกาย คือลมนะมันเป็นกายการเจริญกายานุสติปัฏฐาน แล้วก็เป็นบุญที่สูงชีวิตเราเกิดมา60 70 ปี 80 ปีเนี่ยเราไม่เคยรู้จักลมตัวเองเพราะว่าเราไม่ได้ดู เราไปดูผู้อื่นถ้าเรากลับย้อนมาดูแค่ลมเนี่ยโยมแม่ มันก็จะไม่เหงานะอยู่กับลม นะเวลาโยมแม่คิดถึงเนี่ยคิดถึงอดีตแล้วมันมาอยู่กับลมเนี่ยคือการเปลี่ยนอารมณ์เขาเรียกการเปลี่ยนมันจะอยู่ในฐานของสติปัฏฐานอย่างนี้ เวลากระทบสิ่งพวกนี้มาเนี่ยมันก็วาง มันไม่ไป แต่ของเราเนี่ยพอกระทบมันจะไปนะแล้วเราค่อยกลับดึงมานี่ นะดึงกลับตรงนี้ใหม่ไปกลับมาใหม่แต่ถ้าเราเดินอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย
มันก็ไป มันตัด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 ไป
คือการเปลี่ยนอารมณ์การเปลี่ยนอารมณ์ให้มาอยู่ในสายกุศลเพราะเราไหลไปอย่างนั้นบางทีชั่วโมง2 ชั่วโมง มันทำให้เกิดอกุศลอกุศลเนี่ยถ้าเกิดเราตายขนาดนั้นนะ เรียบร้อย นู่นนะครับกลับบ้านเก่า บ้านเก่าเราที่ไหน นะ
นรกเปรตวิสัย
เอาไป
อบายภูมิ
แน่นอน
ตอบ
ใช่ไหมอบายภูมิ
พูดมันสี่
บ้านเก่าของเราคืออบายภูมิเดรัจฉานนรก เปรตอสุรกาย นี่คือสิ่งที่เราชำนาญ
มันเกิดมันก็เลยมาตั้ง
เรามาอยู่ในฐานเนี่ยพระเจ้าบอกว่าสติปัฏฐานเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีวิธีการจัดการ พระอาจารย์ก็ให้กำลังใจแล้วก็ไปจัดการกันเอาแนวทางไป รักษาจิตตนเองนะรักษาจิตตนเอง ถ้ายังไม่ทำได้อย่างนี้นะยังไม่โอ้เป็นบุญที่สูง มีสติอยู่กับลมแค่นี้พอแล้ว ตายก็ตายแบบความนิ่งสงบไม่กลัวไม่กระวนกระวาย ใช่ไหม พอรู้ว่าเห็นลมเกิดดับอยู่ชีวิตของเรามันก็ตายเป็นเรื่องปกติใช่ไหมแต่ถามว่าจริงมันไม่มีใครตายจิตมันไม่ได้ตาย
ไม่กลัวมันไม่กลัวแต่ว่า
ไม่กลัว
ตอนนั้นมันก็ไม่ได้ตาย
คือมันไม่กระวนกระวาย
มันจะกลัวหรือเปล่า
ทำเรื่องการสร้างเหตุเนี่ยคือการเลือกเกิด เราต้องรู้ว่าเราทำเนี่ยคือเรื่องการสร้างเหตุเรื่องการสร้างกรรมที่ดีเลือกภพภูมิตนเองได้